เป็นเจ้าของ Suzuki Swift จี แอล Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเต็มพิกัด พร้อมข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติม suzuki dot co dot th กับแคมเปญ You Drink Don't Drive สร้างความปลอดภัยบนท้องถนนเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ ลุ้นการนักเตะสุดเจ๋ง พร้อมรับของรางวัลอีกมากมายและอย่าลืมทำภารกิจปลดล็อก กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรัก ที่ เอฟ ซี Online เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับเด็กผีทุกคนครับอยู่ในวิดีโอข่าววันพุธที่ สิบ มกราคมครับเข้าสู่กลางสัปดาห์ก็เนื้อหาที่นำมาฝากกันวันนี้เป็นข่าวซื้อขายนักเตะบรรยากาศภายในทีมบทสัมภาษณ์ต่างๆหลังเกมชนะวีแกนแล้วก็เรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับนักเตะที่แฟนผีจับตามองนะครับอย่างที่พาดหัวเอาไว้ใครเข้าใหม่ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทั้งแมนยูสู้ตายทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ขอบคุณมากครับ นักเตะผีแดงที่แฟนๆยังลุ้นอยู่ว่าจะได้ย้ายออกหรือเปล่านะครับสำหรับตลาดรอบมกราคมเพราะว่าแมนยูเต็ดน่าจะปล่อยแน่นอนอยู่ที่ว่าจะปล่อยได้เร็วหรือช้าก็คืออองโตนี่มักเซลตอนนี้เนี่ยซามูเอลลัคเฮิร์นักข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวก็บอกว่าสโมสรกำลังรอดูความเคลื่อนไหวของนักเตะอยู่ว่าจะได้ย้ายหรือไม่เพราะว่ามีข่าวเชื่อมโยงกับทีมในตุรกีอย่างเฟเนบาเช่ครับตอนนี้ยังไม่ได้มีการติดต่อโดยตรงมาเจรจากันด้านทอล์กสปอร์ตก็บอกว่ายูไนเต็ดอาจจะต้องจำใจเก็บมักเซลไว้จนถึงสิ้นสุดฤดูกาลแล้วก็ปล่อยฟรีๆเพราะว่าตอนนี้น่าจะไม่มีทีมไหนพร้อมจ่ายค่าเหนื่อยมักเซลในจำนวนที่ยูไนเต็ดพอใจนะครับแล้วก็ทีมจากซาอุดิอาระเบียก็พร้อมจะดึงตัวไปร่วมทีมเหมือนกันคงจะรอเซ็นสัญญาแบบฟรีๆมากกว่าในช่วงซัมเมอร์ซึ่งอยู่ที่ตัวนักเตะด้วยว่าอยากจะไปเล่นหรือไม่นะครับเพราะมักเซลก็อาจจะอยากเล่นในยุโรปต่อมักเซลได้ลงสนามเป็นตัวจริงน้อยมากๆในฤดูกาลนี้ครับแล้วเขาก็หลุดเป็นสำรองทั้งลามุสฮอยลุนแล้วก็มาคาสแรชฟอร์ดซึ่งดูแล้วโอกาสที่จะขายทำกำไรหรือว่าขายได้เงินบางส่วนยากมากๆครับสำหรับดีลนี้มาดูบทสัมภาษณ์เทนฮากกันเล็กน้อยหลังเกมชนะวีแกนผ่านเข้าสู่รอบสี่ศึก เอฟ เอ คัพนะครับเขาย้ำลูกทีมในห้องแต่งตัวว่าต้องเก็บชัยชนะให้ได้และก็ทำมันสำเร็จทีมเราเนี่ยยังใช้โอกาสได้ค่อนข้างเปลืองไปในเกมนี้ครับแล้วก็มีการเล่นเกมรุกที่ดีแต่เราจบสกอร์กันไม่เฉียบคมคิดว่าโอกาสที่สร้างขึ้นมาในแต่ละอย่างนั้นค่อนข้างจะโอเคเลยในครึ่งแรกเรามีโอกาส ห้าถึงหก ครั้งคุณจำเป็นต้องมีสมาธิมากกว่านี้ครับแล้วผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่เราควรทำในเกมแต่ผมก็พอใจกับฟอร์มการเล่นที่นักเตะโชว์ออกมานะครับซึ่งเรื่องเดียวที่วิจารณ์ได้ก็คือเรื่องของการที่พวกเขาควรจะนำ สามถึงสี่ ลูกด้วยซ้ำแต่ก็พลาดโอกาสไปหมดได้แค่สองประตู รายการนี้เนี่ยนักข่าวก็ถามถึงว่ายังมองถึงการลุ้นแชมป์อยู่หรือเปล่า เพราะว่าปีที่แล้วเข้าถึงรอบชิง นะครับบอกว่ายังไกลเกินไปครับ เราต้องมองไปทีละนัด โฟกัสไปทีละเกม ซึ่งตอนนี้โฟกัสอยู่ที่เกมเจอกับสเปอร์ในวันอาทิตย์ ด้านรอยคินก็ชื่นชมบรูโน่แฟร์นันเดสครับที่ทำให้ทีมปิดเกมได้ หลังจากการเรียกจุดโทษในช่วงครึ่งหลัง เขาบอกว่าบรูโน่นั้นฉลาดมากๆในจังหวะเรียกจุดโทษนะครับ แม้ว่าเกมนี้จะไม่มี วี อาร์ ในสนาม แต่ว่าผู้ตัดสินก็ชี้ไปจุดโทษ ซึ่งเฮียหนวดเนี่ยทำให้ทีมหนีห่างเป็น สองศูนย์ คีนบอกว่ามันเป็นการเล่นที่โคตรฉลาดเลย มองว่านี่คือบทลงโทษสำหรับนักเตะวีแกนที่ไปพลาดง่ายๆแบบนั้นครับ เพราะนี่คือบรูโน่แฟร์นันเดสครับเขามีความเขี้ยวในสนามเนี่ยอาจจะมีการวิจารณ์ว่าเขาพุ่งเอาจุดโทษหรือเปล่า แต่ว่าในลีกอังกฤษส่วนใหญ่ถ้าเกิดมีการเข้าปะทะกันแบบนี้ปะทะโดนขาโดนตัวกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นจุดโทษนะครับ ผู้ตัดสินจะเลือกเป็นการตัดสินให้กับทีมฝ่ายรุกที่ได้ผลประโยชน์ไป หลังจากที่บรูโน่แฟร์นันเดสยิงประตูได้ในเกมเมื่อคืนเช่นเดียวกับเดียโก้ดาโลเนี่ยรายชื่อนักเตะแมนยูเต็ดที่ทำประตูได้มีค่อนข้างเยอะครับ แต่ว่ายังไม่มีใครนำโด่งไปซะทีเดียวในจังหวะการจบสกอร์ในทุกรายการนะครับ ก็มี หก ประตู สาม คนคือบรูโน่แฟร์นันเดส กอตแม็กโทมิเน่ แล้วก็ลัมบุสฮอยลุนครับ การาโชยิงไป ห้า ประตู คาเซมิโร่ สี่ ประตูครับ มาคาส แรชฟอร์ด สาม ประตู อองโตนี่ มักซาล สอง ประตู แล้วก็เดียโก้ดาโล สอง ประตู ส่วนที่ยิงได้ หนึ่ง ลูก มีทั้งหมด ห้า คนคือคริสเตียน เอริคเซ่น แฮร์รี่ แม็กควาย วิกตอร์ ลินเดเลิฟ ฮันนิบาล เมบี้ รวมถึงราฟาเอล วาราน มาดูรายชื่อนักเตะที่ทำประตูได้แล้วลงเล่นมากที่สุด ในฤดูกาลนี้ทุกรายการของยูไนเต็ดมี สาม คนนะครับ ก็คือบรูโน่ แฟร์นันเดส อเลฮานโด กานาโช แล้วก็เดียโก้ ดาโลเล่นไปคนละ ยี่สิบเจ็ด เกม รองลงมานี่คือมาคัส แรชฟอร์ด ยี่สิบห้า เกมครับ แล้วก็ลามูสฮารุน ยี่สิบสี่ เกม สกอตต์ แม็กโทมิเน่ ยี่สิบสาม เกมครับ นี่คือนับในทุกรายการนะครับ มาดูความเห็นของริโอ เฟร์นานกันบ้างครับ ที่พูดถึงการเซ็นสัญญานักเตะของแมนยูไนเต็ดในซีซั่นใหม่ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ว่าใครดูจะดีที่สุดริโอบอกว่าเขาให้จอห์นนี่อีแวนนะครับ เพราะว่าเรื่องของความคุ้มค่าที่ไม่ เสียเงินค่าตัว แล้วก็เป็นตัวที่มีประสบการณ์เข้ามาคุมเกมรับให้กับทีมเล่นค่อนข้างแน่นอน ไม่พลาดเองครับ มีความแม่นยำในการออกบอล แล้วก็เติมขึ้นมา ลุ้นประตูได้ด้วยในจังหวะลูกตั้งเตะ ส่วนรองลงมาเนี่ยริโออาจจะเห็นต่างจากแฟนบอลหลายคนเขาเลือกไปที่ลามุสฮอยลุนกับอังเดรโอนาน่านะครับ มีข้อมูลที่นำมาฝากกันอย่างเกี่ยวกับอะคาเดมี่ของทีมครับ โอโมริฟอร์ซันที่ลงเล่นในเกมชนะวีแกนช่วงท้ายนะครับ เป็นการประเดิมสนามในทีมชุดใหญ่ เป็นครั้งแรกครับ ก็เป็นนักเตะคนที่ สองร้อยสี่สิบเก้า จากอะคาเดมี่ของยูไนเต็ดที่ได้เล่นในทีมชุดใหญ่ลงสนามในเกมอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งกลายเป็นนักเตะ จากอะคาเดมี่คนที่ ห้า แล้วในซีซั่นนี้ที่ได้เดบิวต์ลงเล่นให้กับทีมยุคเอริกเทนฮากซีซั่นนี้ ส่วนข่าวปล่อยยืมนักเตะดาวรุ่งคนอื่นๆเนี่ยยังต้องติดตามต่อครับ เพราะเมื่อวานหลายคนที่มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายทีมทั้งฟาคุนโดเปซี่ฮานิบาลเมบี้ ก็ยังได้ลงเล่นในเกมชนะวีแกนนะครับฟาคุนโดลงเป็นตัวสำรองเช่นเดียวกับฮานิบาล ฟาคุนโดมีข่าวเชื่อมโยงกับ พี เอส วี แล้วก็ แอล เอ Galaxy ครับส่วนฮานิบาลเนี่ยได้รับความสนใจจากเซบีย่าแต่มีคนหนึ่งที่น่าจะได้ย้ายแน่นอนชัดเจนครับเพราะว่าสื่อระดับสูงจากเยอรมันลูนาสลิกเทนนักข่าวฝั่งดอร์ทมุนด์เนี่ยก็บอกว่าดิวซานโชย้ายกลับไปที่ดอร์ทมุนด์เรียบร้อยแล้วนะครับนักเตะจะเดินทางไปที่เยอรมันในช่วง หนึ่งถึงสองถึงสาม วันข้างหน้าก็น่าจะตกลงกันได้เรื่องของค่าเหนื่อยที่ต้องช่วยกันจ่ายแล้วก็สัญญาต่างๆข้อมูลจากคริสวีเลอร์นักข่าวเดลิเมลบอกว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยจะรับผิดชอบค่าเหนื่อยของซานโชประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับส่วนที่เหลือน่าจะเป็นยูไนเต็ดช่วยจ่ายแล้วก็เงินอาจจะเพิ่มขึ้นขึ้นอยู่กับผลงานของดอร์ทมุนด์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกว่าจะเข้าไปถึงรอบไหน มาดูข่าวดีต่อเนื่องของเด็กผีหลังจากที่ชนะวีแกนไปนะครับเอริกเทนฮากก็ ให้สัมภาษณ์ว่าน่าจะมีนักเตะบางคนกลับมาในช่วงสุดสัปดาห์เจอกับสเปอร์ที่โอลด์ทราฟฟอร์ดครับเทนฮากบอกว่า แฮร์รี่แม็กไกวร์ ลุคชอแล้วก็คริสเตียน เอริคเซ่นมีความเป็นไปได้ที่จะกลับมาลงเล่นได้ในช่วงสุดสัปดาห์ขณะที่เมสันเมาส์อาจจะต้องใช้เวลาอีกเล็กน้อยครับน่าจะยังไม่ทันในเกมเจอสเปอร์ ลิซานโดมาร์ติเนซก็มีลุ้นเช่นเดียวกันครับแต่ว่าถ้าไม่ทันเกมสเปอร์ก็อาจจะเป็นเกม เอฟ เอ คัพ รอบสี่นะครับที่จะเจอผู้ชนะระหว่างนิวพอร์ตเคาน์ตี้หรืออีสเลด ในช่วงปลายเดือนนี้ มาดูข่าวที่แฟนๆอาจจะต้องทำใจเผื่อไว้ครับเพราะว่านักเตะคนนี้เป็นโมเดลเดียวกับคอบบี้ไมนูเป็นดาวรุ่งอนาคตไกลที่กำลังรอการขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่แต่ด้วย ทิศทางในสโมสรอาจจะยังไม่ใช่ฤดูกาลนี้ครับแล้วก็ได้รับความสนใจจากหลายทีมด้วยนั่นก็คือไอซัค แฮนเซนอารอนครับที่แมนยูไนเต็ดพยายามยื่นข้อเสนอให้สี่ปีครึ่งในสัญญาใหม่แต่ว่าเงินที่ ปีศาจแดงให้เป็นมูลค่าแพ็กเกจรวมถึงโบนัสต่างๆแล้วก็เงินค่าเหนื่อยเนี่ยอาจจะน้อยกว่าหลายๆทีมที่ยื่นเข้ามาให้แฮนเซนอารอนพิจารณานะครับอันนี้เป็นรายงานของ Rich Fay นักข่าวจาก Manchester Evening News ซึ่งถ้าแมนยูไนเต็ดปล่อยแฮนเซนไปก็น่าเสียดายเหมือนกันเพราะว่าแฮนเซนเนี่ยคล่องตัวเล่นพื้นที่แคบได้ดีเป็นนักเตะที่ทักษะการครองบอลดีแล้วก็ยิงประตูได้เฉียบคมใครจำกันได้เขาเคยได้โอกาสในช่วงอุ่นเครื่องนะครับก่อนเริ่มซีซั่นแล้วก็เป็นนักเตะที่แฟนผีเคยจับตามองคนหนึ่งแต่ตอนนี้ด้วยความที่คอบบี้ไมนูขึ้นมาแล้ว มีฮานิบาลเมบี้มีดันกอรอโอกาสอยู่ก็ทำให้แฮนเซนเนี่ยอาจจะขึ้นมายากหน่อยก็น่าสนใจครับถ้าแฮนเซนต้องการย้ายจริงๆเราก็คงจะเสียเพชรเม็ดงามคนหนึ่งไปแต่ว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันการให้โอกาสดาวรุ่งคงจะให้ทุกคนไม่ได้ครับให้ได้แต่บางคนซึ่งเราอาจจะต้องรอเรื่องนี้ต่อไปแล้วก็หวังว่าแฮนเซนจะมีอนาคตที่สดใสรออยู่นะครับวันนี้ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเราครับถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้อยู่แต่ทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกันผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ รวมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ